iPhone 15 Plus กับ usbc สองจุดศูนย์ ของเขา คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะพูดถึงฟังก์ชัน usbc ที่อยู่ใน iPhone 15 Plus ซึ่งเป็น iPhone สอง รุ่นล่าง ซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ หลายคนให้ข่าวทางช่องทางต่างๆ มากมาย บอกว่า Apple นี่กักสุดๆเลยนะครับ ให้ ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มา โอ้โห bandwidth แค่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec นะครับ transfer ได้สูงสุดไม่เกิน หกสิบ เมกะไบต์ per sec เท่านั้นเอง ถือว่าให้มาน้อยมาก แต่จริงๆแล้ววันนี้นะครับถ้าเราทำคลิปแค่นี้มันจะสั้นมากๆเลย แต่คลิปนี้ยาวกว่านั้น เพราะว่าสิ่งที่ Apple ให้มาเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ usbc สองจุดศูนย์ ที่มี bandwidth ต่ำๆอย่างเดียว แต่เขาให้มาเยอะกว่านั้น แต่เขาไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นเรามาดูฟังก์ชันที่ iPhone 15 Plus ทำได้ผ่านพอร์ต usbc ของเขา เริ่มต้นกันเลยนะครับอ่ะอันดับแรกเราทำความเข้าใจคำว่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่เขาให้มาก่อน โอเค มันเป็น ยู เอส บี เวอร์ชันเก่าก็จริงนะครับ มันมี bandwidth ในการรับส่งข้อมูลแค่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec เวลาเราส่ง transfer ข้อมูลรับส่งข้อมูลเราก็จะต้องเอา แปด ไปหาร สี่ร้อยแปดสิบ แปด หก สี่สิบแปด เท่ากับ หกสิบ เมกะไบต์ per sec นี่คือความเร็วสูงสุดที่เขาจะ transfer ผ่านพอร์ตตัวนี้ได้นะครับ อยู่ในเครื่อง iPhone 15 Plus ตัวนี้ แล้วสายที่ Apple ให้มาเป็นสายถักสวยหรูแบบนี้เลย ซี ทู ซี สายเส้นนี้ก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชม transfer ข้อมูลผ่านทางสายเส้นนี้ที่เขาให้มาเสียบสายเส้นนี้เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วคุณถ่ายโอนไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆนะครับ คุณจะ transfer ไฟล์ได้ในความเร็วสูงสุด ต้องใช้คำว่าสูงสุดด้วย ไม่เกิน หกสิบ เมกะไบต์ per sec โอกาสที่ได้น้อยกว่านั้นก็มีด้วย มันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่คุณเสียบ storage ของเขามีความเร็วเท่าไหร่ ยกตัวอย่างถ้าคุณไปเสียบเครื่องโน้ตบุ๊กรุ่นเก่า ที่ยังเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่เป็น Serial เอ ที เอ คุณก็จะ transfer ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า เมกะไบต์ต่อวินาที เหมือนกับคุณเสียบตัว thumb drive ที่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อ่ะมันจะได้ความเร็วไม่เกินนั้น แต่ถ้า speed ของ storage เครื่องคอมพิวเตอร์คุณสูงกว่านั้น อาจจะเป็น เอส เอส ดี แต่เป็น SATA คุณก็จะได้ความเร็วสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งน่าจะได้สักประมาณเต็มที่อ่ะเอาคือเร็วสุดก็ไม่เกิน หกสิบ เมก เพราะว่ามันก็ตันที่พอร์ตฝั่งนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคุณเสียบ transfer ไฟล์นะครับ อันดับแรกคือถ้าไม่ได้ความเร็วเต็ม หกสิบ ขอให้คิดไว้เลยว่า storage หรือว่าเครื่องของคุณฝั่งรับ มันอาจจะมีข้อจำกัด หรือว่าจำนวนไฟล์ที่จะส่ง นะฮะคือเวลาส่งไฟล์เนี่ยมันไม่ได้ออกสตาร์ทปุ๊บ หกสิบ เมกเลย มันก็จะต้องไต่จาก speed ต่ำๆขึ้นไปก่อน ถ้าคุณส่งไฟล์น้อยๆ เล็กๆ มัน sprint ไปยังไม่ถึง หกสิบ เมกเลย มันก็จบแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จบก่อน คุณต้องส่งไฟล์ขนาดใหญ่พอแล้วทำให้มีเวลาให้มัน sprint ได้ มันถึงจะได้ หกสิบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ หกสิบ ขอให้เข้าใจนะครับว่าคุณอาจจะเจออุปสรรคในอื่นๆ ในเรื่องของการรับส่งข้อมูล ซึ่งเป็นไปได้เสมอนะครับ แต่สิ่งที่ Apple ไม่ได้บอกคุณนะครับว่า usbc ที่ให้มากับ iPhone 15 Plus และ iPhone 15 นะครับ มันมีอย่างอื่นมาด้วย นี่วันนี้ผมถึงเอาจอมาตั้งข้างๆนี้นะครับ เขามีคุณสมบัติของ DisplayPort มาให้ด้วยครับ Apple ไม่ได้พูดนะว่ามันเป็น DisplayPort แต่ผมเชื่อว่าคุณสมบัติเหล่านี้ที่ผมจะสาธิตให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันคือ DisplayPort ครับ เพราะว่ามันสามารถต่อสาย USB ขึ้นจอได้ อันดับแรกผมเอาสายถักที่เขาให้มา ซึ่งเป็น USB สองจุดศูนย์ ให้มาก่อนนะครับ ต่อเข้ากับจอ Apple Display ตัวนี้เสียบตึ้ง เป็นไงครับ หน้าจอไม่ขึ้นนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามีการชาร์จไฟกลับมาที่ตัว iPhone นะครับ ตอนนี้จอ Apple ตัวนี้ได้ชาร์จไฟให้ iPhone นะครับ แต่ภาพไม่ขึ้นจอ แสดงว่าสาย USB สองจุดศูนย์ ที่เป็นสายถักที่ให้มาในกล่อง ไม่มีคุณสมบัติของ DisplayPort นะครับ ถอดออกครับ ชึบ ผมเอาสาย Thunderbolt แทน นี่คือสาย Thunderbolt ที่ใช้กับจอ Apple Display ตัวนี้ เสียบเข้าไปแทน คุณผู้ชมดูนะครับ ตึง ฟับ นี่มาแล้วครับ นี่คือคุณสมบัติของ DisplayPort ครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันสามารถต่อภาพจาก iPhone ของคุณมาแบบนี้ได้ นี่นะฮะ แล้วถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันก็จะเต็มจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ผมลองเข้า อาร์ โอ วี ให้คุณดู นี่เห็นไหมครับ ฟ้าฟุบนี่โหลด อาร์ โอ วี ขึ้นมาเต็มจอเลย โอ้โห เป็นไง โอ้ นี่ เวลาคุณเล่นเกมเนี่ย ถ้าคุณอยากต่อจอใหญ่นะครับ คุณหาสาย Thunderbolt นะครับ กับจอที่รับพอร์ต DisplayPort ได้ เสียบเข้าไปคุณก็เล่นได้แบบนี้เลย แต่คุณต้อง control ผ่านตัวหน้าจอเครื่อง แล้วก็มองหน้าจอนี้แทน <laughs> มันก็แปลกดีไปอีกแบบนะครับ นี่คือสิ่งที่ Apple ไม่ได้บอกมา แต่ Apple บอกว่ามันทำแบบนี้ได้นะ แต่เราไม่ขอเรียกว่า DisplayPort หรอก นี่แหละ DisplayPort แล้ว เท่ากับว่าเขาไม่ได้ให้ USB สองจุดศูนย์ กากๆมาอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ชมจะบอกให้อย่าไปเข้าใจเขาผิด ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ดึงอันนี้ออกฟับนี่นะฮะ ยังมีสิ่งที่ Apple ให้มาอีกนั่นก็คือ USB ตัวนี้นะครับ รองรับ external storage ได้นะครับ ถ้าคุณมี เอส เอส ดี แบบพกพาแบบนี้นะครับ คุณสามารถเสียบเข้าไปในตัว iPhone 15 Plus นะครับ เสียบเข้าไปตึงเราจะรู้ได้ไงว่า external storage ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์ของ Apple เองนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามี Drive เอส เอส ดี ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานี่ผมมีหน้าจอให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็น เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน สอง เทราไบต์นี่ แล้วเราก็สามารถเห็นความจุข้างในนี้นะครับว่าเราใส่อะไรเข้าไปได้ แล้วเราก็ถ่ายโอนไฟล์ได้นะครับ เราจะสามารถ Copy ไฟล์จาก เอส เอส ดี ลงมายังเครื่องเรา หรือจากเครื่องเราใส่เอารูปวิดีโอหรือ Document ต่างๆ โยนกลับเข้าไปใน เอส เอส ดี ตัวนี้ได้ ถ่ายโอนไฟล์ไปยัง external storage แบบนี้ได้ นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาเห็นไหมครับว่ามีประโยชน์นะนะฮะ แล้วจะให้ให้ผมอธิบายอีกทีหนึ่งไหมทำไม Apple ถึงใส่ สองจุดศูนย์ มา เพราะจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่อะเราแทบไม่ได้ถ่ายโอนไฟล์แบบนี้ด้วยซ้ำเราไม่ได้ถ่ายโอนไฟล์ด้วยการใช้เคเบิลด้วยซ้ำส่วนใหญ่เราใช้ AirDrop ซึ่ง AirDrop มันมีประสิทธิภาพดีมากๆ ถ้าคุณถ่ายไร้สายได้ทำไมคุณจะไปเสียบสายให้เสียเวลาทำไม ถูกไหมฮะ แล้วคุณก็ไม่ได้พกพาสายเคเบิลไปตลอดเวลาด้วย อันนี้คือเหตุผลที่แท้จริง ทีนี้เวลาเรา transfer ไฟล์ลงไปยัง เอส เอส ดี แบบนี้นะครับ ผมไม่สามารถวัดความเร็วออกมาเป็น meg per sec ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือวัด แต่ผมจะลองทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้เรามีรูปถ่ายและวิดีโอไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าไฟล์ ไฟล์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อาจจะใช้สาธิตได้พอคร่าวๆ ผมทำการ
Okay.
select ไฟล์ทั้งหมดก่อนนะครับ select ไฟล์ทั้งหมดนี่มีรูปภาพนางแบบของเรานะฮะ ลงมาทั้งหมดนี้เลย แล้วก็มีไฟล์แคปหน้าจอ มีไฟล์ ProRes ที่เราลองถ่ายเอาไว้ด้วยนะครับ นี่จริงๆ เครื่องนี้ถ่าย ProRes ได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกนะโอ้ นี่ลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ สองร้อย กว่าไฟล์ ความจุเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แล้วเราก็กดแชร์ กดแชร์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำสั่งหนึ่งครับที่เรียกว่า export unmodified original เราสามารถ export ได้นะครับ เราก็ export ไปเลย กดตึ้งนะครับ เขาก็จะ preparing นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกว่าเราจะส่งไฟล์นี้ไปที่ไหน เราก็ส่งไปที่ เอส เอส ดี ที่มีอยู่นะครับ นี่ผมตั้งโฟลเดอร์ test ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้ามาให้ transfer เข้ามาในนี้ กด save ปุ๊บเขาจะ transfer ทันที แล้วเรากะเวลาคร่าวๆว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กด save ครับปุ๊บ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ ไปดูขนาดไฟล์มาให้แล้วนะครับ ไฟล์ที่เรา select มาทั้งหมด สองร้อย กว่าไฟล์เนี่ยมีความจุอยู่ประมาณ สองจุดเก้าสี่ กิกะไบต์นะครับ แล้วเราก็โยนลง เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยของการ transfer เนี่ย เก้าสิบสอง วินาที ผมตีตัวเลขเป็นถ้วนๆนะ เอาคร่าวๆ สองจุดเก้าสี่ กิกก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เมกนะ เอาถ้วนๆ แล้วหาร เก้าสิบสอง ออกมาได้ความเร็วในการ transfer ข้อมูลอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เมกต่อวินาที เห็นไหมครับ ไม่เต็ม หกสิบ นะ เพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิลตัว เอส เอส ดี แต่ เอส เอส ดี ตัวนี้เร็วนะ เป็นระดับพันเมกนะ เออ นะฮะ แต่พอมา transfer ผ่านอย่างเงี้ย เจอพอร์ตแบบนี้เข้าไป มันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับว่า USB-C Transfer ผ่าน เอส เอส ดี นะครับ จะได้ความเร็วประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับจำนวนไฟล์ด้วย ขึ้นอยู่กับ Index ด้วยนะครับ จริงๆ แต่ละครั้งเนี่ยแทบจะมีความเร็วเฉลี่ยที่ไม่เท่ากันเลย ถ้าไฟล์เล็กๆจำนวนเยอะๆ อาจจะเร็วนะฮะ หรือไฟล์ใหญ่ๆจำนวนน้อยๆ อาจจะช้า เพราะว่าต้องมีการอ่านและลำเลียงข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่านี่ก็คือคุณสมบัติหนึ่งของเขานะครับ เรื่องต่อมาคือพอร์ต USB-C ตัวนี้นะครับที่อยู่ใน iPhone 15 Plus คุณสามารถเสียบอุปกรณ์อย่าง USB-C Hub ได้ คุณขยายพอร์ตที่เขามีอันเดียวเนี่ยฮะให้กลายเป็น hub ของคุณเนี่ยอย่าง hub ผมเนี่ยนะฮะเป็น ten in one เลยนะ มีพอร์ต USB A อีก สาม พอร์ต มี card reader โอ้โห มี มี Serial Port มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี LAN port โอ้โห มีเยอะมาก คุณสามารถเสียบ USB Hub นี้ใช้งานได้อ่าพอเสียบ USB Hub เข้าไป คุณเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรได้บ้าง ผมนึกถึง อุปกรณ์อย่างคีย์บอร์ดเมาส์ เออ iPhone เนี่ยต่อคีย์บอร์ดเมาส์ได้ไหม <laughs> ลองทำให้ดูไหมฮะ ตอนนี้เราผมเสียบไอตัว receiver ของเมาส์บลูทูธไร้สายเข้าไปใน hub ตัวนี้นะครับ แล้วผมมีเมาส์กันดั้มอยู่ตรงนี้ <laughs> พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันทำงานได้ไหม คุณต้องเข้าไปที่ setting แล้วคุณต้องไปที่ accessibility นี่เมนูนี้นะฮะ เมนูนี้โอเคไปนะครับ แล้วคุณมองหา เมนูที่ชื่อว่า Touch แล้วก็ Assistive Touch นี่ตรงนี้ต้อง on on ตัวนี้ขึ้นมานะครับ พอ on ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยอ่าอยู่หน้าจอสีขาวๆอย่างนี้นะฮะ ผมจะขยับเมาส์ให้คุณผู้ชมดู อ่านี่มาแล้ว เป็นไงล่ะครับ นี่ตอนนี้ผมกำลังคลึงเมาส์อยู่แล้วคุณเห็นเมาส์ cursor ผมไหมเออ iPhone 15 Plus ใส่เมาส์ได้ด้วย คุณจะคลิกอะไรล่ะ คุณจะคลิกอันนี้เข้าไปก็ได้เห็นไหมฮะ นี่กด back กลับมาโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ฮะ ออกหน้าจอเอ้ยออกหน้าจอไม่ได้ว่ะต้องใช้มือปัด <laughs> แล้วพอหน้าจอแบบนี้คุณจะกดเนี่ยคุณเออแตะขึ้นมาเปิดนี่โอ้โหได้หมดเลยนะ ไป Apple ไป App Store ก็ได้เออแต่กด back ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทำยังไง คลิกขวาได้ไหมเฮ้ยคลิกขวาได้ด้วย เรียกเมนูตัวนี้ได้ด้วยนะครับเออแปลกดีนะครับนี่นี่โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะไม่เคยใช้เมาส์นะครับแล้วก็ต่อคีย์บอร์ดได้ด้วยถ้าคือถ้าต่อเมาส์ได้ก็ต่อคีย์บอร์ดได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนี่คือความสามารถที่หลายคนอาจจะไม่เคยลองมาก่อนนี่บอกแล้วอย่าไปบูลลี่เขา USB สองจุดศูนย์ กากๆที่เขาให้มาแต่เขาให้อย่างอื่นมาด้วย <laughs> พอเรามี hub แบบนี้นะครับนอกจากต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้คุณอาจจะต่อ thumb drive เป็น USB drive ภายนอกก็ได้นะครับคุณต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะคุณต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อขึ้นจอจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์ธรรมดาคุณก็ต่อได้นะครับคุณมีพอร์ตแลนนี่อันนี้ยิ่งกว่าอันนี้ไม่ใช่ดาราฝรั่งสมัยเก่านะนาตาลีพอร์ตแลนด์ไม่ใช่นะครับนี่ครับคุณมีสายแลนแบบนี้นะฮะเนื่องจากผมไม่ได้สาธิตตรงๆนะเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับเพราะว่าเราเตอร์เราอยู่ไกลไปนิดนึงมีสายแลนสั้นแค่นี้เองคุณเสียบพอร์ตแลนเข้ากับ iPhone ของคุณได้หลายคนบอกว่าพี่หลามเรามี โทรศัพท์มือถือซึ่งใส่ซิมมี ห้าจี แล้วมีระบบ Wi-Fi แล้วเราจะต้องการเสียบสายแลนไปทำไม เราไร้สายอยู่แล้วเราจะไปเสียบสายทำไม เสียบสายเร็วกว่าคุณผู้ชม ถ้าคุณเล่นเกมที่บ้านคุณแล้ว lag เหลือเกิน แล้วคุณอยากเล่นแบบไม่ lag นะครับ คุณไปนั่งข้างๆเราเตอร์ แล้วต่อ hub แบบนี้นะครับ แล้วต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์คุณเลย ผมลองทดสอบให้ดูแล้วเนี่ย ผมเอากล้องไปถ่ายตรงใกล้ๆเราเตอร์ ถ้าเป็น Wi-Fi อ่ะอย่างเน็ตเดียวกันนะ เน็ตบ้านที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเน็ต Gigatex ความเร็วหนึ่งกิก ถ้าเป็น Wi-Fi คุณจะได้ความเร็ว speed ประมาณ ห้าร้อย กว่าเมก ประมาณนี้ พอเสียบสายแลนปุ๊บ test speed อีกทีหนึ่ง ผมจะได้ speed ระดับ เก้าร้อย เมก เรียกว่าเต็มสูบ เต็มพอร์ตของกิกะบิต เต็มสายแลนเลย นี่ขนาดผมใช้สายแลน แคท ห้า อี นะ สายแบบที่เขาแถมมากับเราเตอร์ฟรีๆอ่ะ <laughs> เนี่ยสาย แคท ห้า อี ธรรมดาเลยนะ <laughs> ถ้าใช้สายดีๆเนี่ยเผลอๆเต็มกว่านี้ แต่นี้ก็เต็มแล้วแหละ เต็มกิกแล้วแหละนะฮะ เต็ม หนึ่งพัน เมกแล้ว ลองนึกภาพดู ถ้าคุณอยากได้เน็ตที่แบบไม่ lag ไม่อะไรเลยเล่นเกมเนี่ยฮะคุณเสียบสายแลนแบบนี้คุณได้ประสิทธิภาพดีแน่ๆ กับอีกคนหนึ่งครับ ประเภทหนึ่งที่สมมุติว่าคุณใช้มือถือในการทำไลฟ์สด คุณต่อ Wi-Fi ต่อให้คุณอยู่ใกล้ Wi-Fi แค่ไหนสัญญาณก็ไม่ดีมีภาพกระตุกมีภาพขาดเป็นบางครั้ง ถ้าคุณอยากได้เน็ตที่เสถียรมากๆ คุณต่อ hub แบบนี้แล้วคุณเสียบสายแลนแล้วถ้าคุณมีเราเตอร์แบบเคลื่อนที่ได้เราเตอร์แบบใส่แบตเตอรี่เป็นเราเตอร์ ห้าจี ไม่ต้องเสียบสายไฟเบอร์อะไรเงี้ย คุณจะได้เสาอากาศสัญญาณที่มันดีกว่าเสาอากาศหรือว่า Wi-Fi ธรรมดาที่อยู่ในเครื่อง iPhone นี้มาก คุณจะได้เน็ตที่เสถียรกว่าเดิมมากนะครับ ใครที่ทำ live stream บ่อยๆ ลองสูตรนี้ดูไหมอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวว่างๆทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูเป็นลองดูนะครับ ว่าเอาเราเตอร์ใส่ซิม ห้าจี มาเสียบใส่สายเชื่อมต่อตรงแบบนี้เขาบอกอ้าวมันก็เป็น ห้าจี เหมือนกัน แต่เสาอากาศของเราเตอร์แบบเคลื่อนที่แบบนี้เสาอากาศใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือเยอะครับ เพราะฉะนั้นเสถียรกว่าได้ความเร็วได้ speed ที่ดีกว่าแน่นอน สุดยอดไหมโอ้ยไหนอะไหนบอกว่า USB สอง มันไม่ดีไง ต่อมาครับ คุณสมบัติของ USB-C ที่อยู่ใน iPhone 15 Plus นั่นก็คือ reverse charging นี่เขาสามารถจ่ายไฟออกจากเครื่อง iPhone 15 นะครับ ไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ไปยังโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้ หลายคนอาจจะบอกว่า แหม iPhone คุณก็ไม่ได้ให้แบตมาเยอะกว่าคนอื่นนะ คุณยังจะใจดีอีกเหรอทำอุปกรณ์ชาร์จให้คนอื่นได้ด้วย แต่เขาก็ทำมามันเป็นคุณสมบัติ แบตจะเยอะจะน้อยไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ว่าเรามีจิตใจที่จะให้หรือเปล่า <laughs> Reverse charging นะครับ ถ้าคุณมีสายเส้นเดิมเป็น C to Lightning อ่า คุณเอาไปชาร์จอุปกรณ์ที่เป็น Lightning port เดิมๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Magic Mouse Magic Keyboard หรือว่าหูฟัง AirPods ใช่ไหมครับ คุณเอาสายเส้นเดิมมีประโยชน์นะ อย่าเพิ่งทิ้ง เสียบ C เข้าด้านนี้ แล้วเอา Lightning ไปเสียบเข้าอุปกรณ์เหล่านี้ ชาร์จไฟให้ได้ด้วย อ่ นะฮะเวลาไปเมืองนอกขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับหูฟัง AirPods แบตหมดเงี้ยคุณเสียบจึ๊บเข้าไปแล้วคุณก็ชาร์จหูฟังได้ใช้ได้ชั่วคราวต่อไฟต่ออายุให้หูฟังสักนิดหนึ่งก็ดีอย่าชาร์จเยอะเดี๋ยวแบต iPhone หมดด้วย <laughs> หรือถ้าคุณใช้สาย ซี ทู ซี แล้วคุณมีมือถือสองเครื่องอ่านี่นะครับผมจะลองเสียบให้ดูนะครับมันสามารถทำ reverse charge ได้ด้วยแต่เป็นกฎแบบเดียวกับการไหลของธรรมชาติของน้ำนะครับแบบเดียวกันนั่นก็คือมี ซี ทู ซี นี่นี่ผมใช้สาย Android ด้วยนะสายสีดำเห็นไหมฮะกำลังมีดราม่าใช่ไหมครับว่ามีข่าวที่บอกว่าร้านค้าในจีนแห่งหนึ่งลงข่าวว่าไอโฟนเนี่ยไม่ควรใช้สายชาร์จ USB-C ของ Android นะเพราะว่ากำลังไฟอาจจะสูงเกินมีปัญหาระหว่าง pin ขั้วที่เก้ากับขั้วที่สิบเอ็ดที่อยู่ชิดกันเกินไปไม่เหมือนของ Apple ทำให้ปัญหาเกิดความร้อนในการชาร์จได้อาจจะเกิดอาการ overheat ได้นะนะฮะ ก็ล่าสุดมีคนมาเฉลยแล้วคือตอนแรกผมอ่านข่าวนี้ผมแบบมันจะเป็นไปได้ยังไงอะสาย Android เนี่ยมีกำลังไฟหรือกำลังวัตต์นะครับในการชาร์จเนี่ยสูงกว่าของ iPhone อีกสาย Android ยังชาร์จไฟกำลังสูงๆได้แต่แค่มาชาร์จไฟยี่สิบเจ็ดวัตต์นะฮะรองรับไฟแค่ยี่สิบเจ็ดวัตต์ของ iPhone เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรมันเป็นไปได้เหรอที่ Apple เนี่ยเขาจะยอมให้กำลังไฟเท่าไหร่ก็ไม่รู้วิ่งเข้าเครื่องเขาโดยที่เขาไม่ทำ limiter ให้มันบล็อกไฟให้มันเข้าได้แค่ยี่สิบเจ็ดวัตต์มันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วพอมีคนเฉลยความจริงออกมาเป็นไงล่ะงามไส้คุณผู้ชม <laughs> ไอ้ขั้วเก้าเนี่ยมันเป็นขั้วไฟจริงๆอันนี้ยอมรับนะครับเขาพูดถูกอยู่หนึ่งขั้วขั้วเก้า pin ที่เก้าของ USB-C เนี่ยมันเป็นตัวจ่ายไฟ V-bus ครับนะฮะถูกต้องแต่ขั้วสิบเอ็ดมันเป็นขั้วรับส่ง Data Transfer เพราะฉะนั้นไอ้ร้านค้าจีนนั่นน่ะตอแหลครับเสียบเข้าไปเนี่ยไม่เกี่ยวเลยไอ้ขั้วเก้าขั้วสิบเอ็ดจะทำให้เครื่องร้อนหรือทำให้สายร้อนหรือการชาร์จนั้นร้อนแล้ว overheat ไม่เกี่ยวเลยมันตอแหลอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเราด่าคนอื่นเสร็จเรียบร้อย <laughs> นะฮะผมมีสองเครื่องอยู่ตรงนี้ iPhone สิบห้า Pro Max เดี๋ยวทำเรื่อง USB-C ตัวนี้ให้ตัวนี้เนี่ยแจ่มจ้าบกว่าตัวนี้เยอะมีคุณสมบัติแบบว่าเยอะกว่านี้มากนะฮะตัวนี้นี่ดูเหมือนจะน้อยๆนี่คลิปยาวเท่าไหร่แล้วลองดูเอาเองเราเสียบ ซี ทู ซี เข้าหากันปุ้งแบบนี้อ่ากฎการไหลธรรมชาติของน้ำคือแบตสองเครื่องนี้เครื่องไหนเยอะกว่าแบตจะไหลไปจากเครื่องนั้นนี่คือกฎแห่งความเท่าเทียมในสังคมที่ทุกคนต้องการตอนนี้ <laughs> นะอย่างเครื่องนี้ตอนนี้นะครับ iPhone สิบห้า Plus เนี่ยมีแบตเยอะกว่า iPhone สิบห้า Pro Max ตัวนี้นะครับก็แบตก็จะไหลจากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้เครื่องนี้ขึ้นสถานะชาร์จแล้วเรียบร้อยนี่ฮะเห็นไหมฮะถ้าแบตเครื่องไหนเยอะกว่าสมมติคุณคุณไปเที่ยวกับเพื่อนคุณแล้วเพื่อนคุณใช้ iPhone สิบห้า ทั้งคู่แล้วตกเย็นปุ๊บแบตคุณเริ่มเหลือน้อยลงคุณก็หันไปบอกเพื่อนเลยเฮ้ยเพื่อความเท่าเทียมเสียบสายเอาแบตแกมาเสียบให้ฉันเพื่อนบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวแบตฉันหมดไม่จริงเพราะแบตสองเส้นเนี้ยมันจะเสียบจนกว่ามันจะเท่ากันแล้วมันจะหยุดชาร์จ <laughs> เพราะฉะนั้นกฎแห่งความเท่าเทียมมีจริงครับนะฮะเพื่อนคุณจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวแบตฉันหมดเดี๋ยวแบตฉันไม่พอใช้นี่ตอนนี้อันเนี้ยลดลงไปเรื่อยๆแล้วแล้วกำลังไหลมาเครื่องนี้เครื่องนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้เห็นไหมฮะเออเนี่ยเราสามารถขอเพื่อนได้โดยที่เพื่อนไม่มีทางปฏิเสธเราได้เลยนี่คือคุณสมบัติของ Reverse Charging ที่อยู่ใน iPhone สิบห้า Plus นะครับจริงๆมีในทุก iPhone ทุกรุ่นเลย สิบห้า ทุกรุ่นเลยนะครับใช้กันได้เลยทั้งหมดนี้คือข้อมูลของ usbc ฟังก์ชันทั้งหมดที่เขาทำได้ใน iPhone 15 Plus เห็นไหมครับว่า iPhone 15 Plus เนี่ยหลายคนบอกว่าให้ ยู เอส บี มาต่ำๆแล้วก็สเปคไม่เห็นจะดีเลยไม่เห็นเลยจริงๆทำได้เยอะมากมีประโยชน์เยอะมากแล้วหลายคนประมาทรุ่นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งเล่าให้ฟังเรื่องกล้องบางคนบอก iPhone 15 สิบห้า plus ถ่ายวิดีโอ ProRes ไม่ได้นะครับคือถ้าถ่ายด้วยซอฟต์แวร์ของ Apple ทำไม่ได้แต่มีซอฟต์แวร์ตัวอื่นทำได้แล้วถ่ายเป็น ProRes ด้วยถ่ายเสร็จแล้วลง เอส เอส ดี ก็ได้ทำได้เหมือนรุ่น Pro เลยไม่ต้องเป็นรุ่น Pro ก็ทำได้รุ่น Plus ก็ทำได้เดี๋ยวทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปเกี่ยวกับ
Okay.
iPhone เนี่ยนะฮะเราได้มารอบนี้นะครับเรามีงานวิจัยเรามีงานที่ต้องทำโชว์เนี่ยทำให้คุณดูเนี่ยเพื่อให้คุณเรียนรู้นะครับเพราะว่าความสามารถเขาเยอะมากมีอีกหลายคลิปนะครับมีเรื่องกล้องมีเรื่องชิปเซ็ตมีเรื่องสเปคมีเรื่องความร้อนความร้อนอะไรเงี้ยมีเป็นข่งเป็นข่าวอีกเยอะแยะมากมายรอดูเลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้ทีละเรื่องครับวันนี้เอาเรื่องนี้ไปก่อนขอบพระคุณครับ